ไปเตอะไปแอว ไปเตอะไปแอวจังหวัดเจียงไฮ้
เหนือสุดในสยาม ชายแดนสามแผ่นดิน ถิ่นวัฒนธรรมล้านนา ล้ำค่าพระธาตุดอยตุง คือคำขวัญของจังหวัดเชียงราย ห่างจากกรุงเทพมหานคร 829 กิโลเมตร มีพื้นที่ประมาณ 11,678 ตารางกิโลเมตร ภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นภูเขา มีเทือกเขาสูงสลับซับซ้อน เชียงรายเป็นแหล่งต้นน้ำที่สำคัญของภาคเหนือ มีลุ่มน้ำสำคัญคือ ลุ่มน้ำกก อิง แม่ลาว แม่คำ และแม่สาย แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญเช่น อนุสาวรีย์พ่อขุนเมงรายมหาราช อำเภอเมืองเชียงราย วัดพระธาตุดอยตุง อำเภอแม่ฟ้าหลวง วัดร่องขุ่น อำเภอเมือง ด่านชายแดนไทยพม่า อำเภอแม่สาย สามเหลี่ยมทองคำ อำเภอเชียงแสน และภูชี้ฟ้า อำเภอเทิง กวานพะเยาแหล่งชีวิต ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าตนหลวง บวงสรวงพ่อขุนงำเมือง งามลือเรื่องดอยบุษราคำ คือคำขวัญของจังหวัดพะเยา พะเยาเป็นจังหวัดชายแดน ตั้งอยู่ทางภาคเหนือตอนบนของประเทศ มีพื้นที่ประมาณ 6,335 ตารางกิโลเมตร มีระยะห่างจากกรุงเทพโดยประมาณ 730 กิโลเมตร แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญเช่น อนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมือง วัดพระเจ้าตนหลวง กวานพะเยา ดอยบุษราคำ วนอุทยานภูลังกา สถานีประมงน้ำจืดพะเยา และพระตำหนักกวานพะเยา ศูนย์ประสานงานการจัดการมัธยมศึกษา ศูนย์ที่ 35 เชียงรายพะเยา ดำเนินการก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม พุทธศักราช 2552 โดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้แต่งตั้งให้ นายทวีศักดิ์พิพัฒนาศักดิ์เป็นประธานศูนย์ นายสุนทร ยาละ หัวหน้าศูนย์ คณะกรรมการศูนย์ประกอบด้วย นายสุรัตน์ เจียตระกูล นายประพันธ์ ศรีสว่าง นายชำนาญ ม่วงศรีศักดิ์ นายการัน จันทรานันท์ นายประเสริฐ กันทะวัง นายสังคม โทปุริน นายอดุล นันบัญชา นายเกษม หมื่นตาบุตร นายวังเงิน สุวงเครือ นายทวัชชัย ข่ายแก้ว นายสนอง สุจริต นางสดศรี กองแก้ว และนายเกษมสิทธิ์ กิจเครือ ผลการดำเนินงานในการยกระดับคุณภาพการศึกษาของศูนย์ประสานงานการจัดการมัธยมศึกษาศูนย์ที่ 35 เชียงรายพะเยา ตามเป้าหมายความสำเร็จของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานคือ สถานศึกษามีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนในวิชาหลัก 5 วิชาไม่น้อยกว่า50%การดำเนินงานประชุมชี้แจงผู้อำนวยการและรองผู้อำนวยการโรงเรียนฝ่ายวิชาการรายงานข้อมูลสารสนเทศผลการประเมินระดับชาติประจำปี 2551 ชี้แจงนโยบายของศูนย์ประสานงานที่กำหนดเป้าหมายให้ยกผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ยใน 5 กลุ่มสาระการเรียนรู้เพิ่มขึ้น3% ของผลการประเมินปีการศึกษา 2551 ประชุมเพื่อจัดตั้งศูนย์พัฒนาการเรียนรู้ 8 กลุ่มสาระและ 1 กิจกรรมผู้เรียนกำหนดศูนย์พัฒนาการการเรียนรู้กลุ่มสาระเพื่อให้มีบทบาทในการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนของกลุ่มสาระ จัดทำโครงการพัฒนาครูในกลุ่มสาระเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาโดยศูนย์ประสานงานสนับสนุนงบประมาณในการดำเนินงานและจัดกิจกรรม สถานศึกษาทุกแห่งผ่านการรับรองมาตรฐานการประเมินคุณภาพภายนอกและมีผลการประเมินระดับดีดีมากไม่น้อยกว่า80%การดำเนินงาน พัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษาเพื่อรองรับการประเมินภายนอกบรรยายความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา ฝึกปฏิบัติการวิเคราะห์ข้อมูลและวางแผนระบบการประกันคุณภาพ สถานศึกษาทุกแห่งจัดทำและใช้หลักสูตรที่เอื้อต่อการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนมีการใช้แหล่งเรียนรู้และการสร้างเครือข่ายความร่วมมือจากชุมชนสถาบันการศึกษาแหล่งวิทยาการสถานประกอบการและภูมิปัญญาในท้องถิ่นเพื่อการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เชื่อมโยงกับแผนพัฒนากลุ่มจังหวัดและจังหวัด การดำเนินงานจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา อบรมให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 และฝึกปฏิบัติการจัดทำหลักสูตร สถานศึกษาทุกแห่งมีการพัฒนาครูและมีผลการประเมินมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐานมาตรฐานที่ 10 ครูมีความสามารถในการจัดการเรียนการสอนอย่างมีประสิทธิภาพและเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญอยู่ในระดับดีและดีมาก การดำเนินงาน อบรมเชิงปฏิบัติการ การจัดทำหนังสืออิเล็กทรอนิกส์หรือ e-book ให้ความรู้เกี่ยวกับการจัดทำหนังสืออิเล็กทรอนิกส์และฝึกปฏิบัติจริง อบรมสร้างเครือข่ายอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-network การประชาสัมพันธ์ระหว่างศูนย์ประสานงานกับโรงเรียน เพื่อประโยชน์ในการส่งข่าวสาร ความเคลื่อนไหว กิจกรรมต่างๆของโรงเรียน สถานศึกษาจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เสริมสร้างพัฒนาการของผู้เรียนเต็มตามศักยภาพ สอดคล้องกับคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนตามที่กำหนดไว้ในหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2544 และหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 การดำเนินงานพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลช่วยเหลือนักเรียนในด้านต่างๆ ชี้แจงเกี่ยวกับวิธีการใช้เครื่องมือต่างๆ และฝึกปฏิบัติการ ศูนย์ประสานงานการจัดการมัธยมศึกษา ศูนย์ที่ 35 เชียงรายพะเยา จัดเป็นองค์กรหลักในการขับเคลื่อนการบริหารจัดการมัธยมศึกษาให้มีคุณภาพและพัฒนาสู่ความเป็นเลิศตามมาตรฐานสากลต่อไป